เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวจันจิราจันแป้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนายุวัฒนากร วัดอุดมธานี จังหวัดนครนายก ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ ในหัวข้อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม มหามงคล ในสุภาวาระอันเป็นมงคลยิ่ง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 28 กรกฎาคม มหามงคลนี้ ข้าพเจ้า นางสาวจันจิราจันแป้น ในนามของตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนายุวัฒนากร วัดอุดมธานี ขอแสดงความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ และขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมา นับแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระราชหฤทัยอันประเสริฐ ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชหฤทัย และพระสติปัญญา พระองค์ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงประชาราษฎร์ อีกทั้งพระองค์ยังเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก ความสามัคคี และความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ประจักษ์เห็นในพระปรีชาสามารถ และพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงได้ริเริ่มโครงการพระราชดำริมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ทรงให้ความสำคัญด้านการศึกษาแก่เยาวชน ทรงพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างรากฐานและความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ อีกทั้งพระองค์ยังทรงให้ความสำคัญด้านทางสาธารณสุข เพื่อความสุขภาพอนามัยของประชาชน ทรงสนับสนุนการเข้าถึง การรักษา และการป้องกันโรคอย่างทั่วถึงให้แก่ประชาชน พระองค์ยังทรงเป็นอัครศิลปิน ผู้สืบสาน รักษา ต่อยอดมรดกอันเป็นที่พึ่งแห่งชาติ พระองค์ยังทรงเป็นพระบิดาแห่งการทรงงาน ผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความมุ่งมั่น อดทน เสียสละ เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรอย่างแท้จริง พระองค์มิเพียงได้แต่บรรเทาความทุกข์ยาก พระองค์ยังทรงได้สร้างความหวัง โอกาส และสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนราษฎรอย่างทั่วประเทศ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ พวกเราขอตั้งปณิธานด้วยความจงรักภักดีว่า จะขอน้อมนำพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท และพระราชดำริต่างๆ มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ จะร่วมกันรักษาและส่งเสริมสังคมไทยให้เป็นสังคมที่สงบสุข สามัคคี เจริญก้าวหน้าและมั่นคง เพื่อสนองต่อพระราชปณิธานของพระองค์ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขออภัยค่ะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ อยู่มิ่งเป็นมิ่งปวงชนของชาวประสบนิกรชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ